วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาสายมูที่นี่เลยครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยครับ
นะครับ นี่คือวัดพระเมรุจังหวัดอยุธยานะครับ นี่เป็นวัดที่เก่าแก่มาก
สถานที่มงคลกรุงเก่าไหว้พระพร้อมเสริมดวงในคราวเดียวกัน หนึ่งเดียวที่ไม่ถูกพม่าทำลายเมื่อครั้งในอดีต ถึงแม้พระนครศรีอยุธยา จะผ่านพ้นวิกฤตในเรื่องของสงคราม และผ่านความยากเข็ญแร้นแค้น และสำคัญเป็นที่สุดที่ต้องโดนเผาเมือง มีอยู่วัดหนึ่งก็คือวัดพระเมรุ ซึ่งตรงกันข้ามกับพระราชวังโบราณ ภายในวัดประกอบด้วยพระอุโบสถขนาดใหญ่ และพระพุทธรูปทรงเครื่องที่สวยงามติดอันดับต้นๆของประเทศ และพระพุทธรูปทรงเครื่องที่สวยที่สุด อันงดงามต้นๆของประเทศก็ว่าได้ สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความมงคล เป็นสถานที่กรุงเก่าไหว้พระพร้อมเสริมดวงในคราวเดียวกัน เมื่อเข้าไปในพระอุโบสถ ลองมองไปบนเพดาน ให้มายืนขอพรตรงจุดมงคลจักรวาล ตั้งจิตขอพรพระประธาน จะได้หนุนนำอำนาจเสริมบารมีให้กับชีวิตตนเอง ใครกำลังกลุ้มใจ ติดขัดในชีวิต ลองหาโอกาสมากราบสักการะนะครับ จะได้พลิกชีวิตเจอสิ่งดีๆ